เอานี่นะครับมองเพิ่นปลูกไว้ บาดจะไปงามคักงามแน่เถอะครับผม เบิ่งแน่ย่างเข้าไปเบิ่งใกล้ๆครับผม บาดเป็นสวนบางไงได้ท่านผู้ชม เพิ่นกำลังตรวจตาเบิ่งแง่ง ข้าวโพด ว้ายสวนใหญ่สวนเมฆครับท่านโอ้เฮ็ดอย่างดีครับเป็นร่องเลยท่านผู้ชมไปเบิ่ง อีพอข้าพระ มาเบิ่งตัวอย่างครับผม อันนี้หมูกำลังออกฝักครับนี่ เดี๋ยวอีพอข้าพระเลาะจะก็ไปเลาะเบิ่งเนาะครับเนาะ นี่ก็อีกแปลงหนึ่งครับผมนี่
ฮะ
แปลงนี้ว่าถ้าออกว่าถ้าออกหรอกอันอยู่นี่มีหลายเจ้าอยู่เลยเนาะ
ไว้เป็นยี่สิบเจ้าคนแล้ว
โอ้เป็นยี่สิบเป็นยี่เป็นยี่สิบเจ้าครับเป็นยี่สิบเจ้าพะนะ
หลายอยู่
เป็นสวนเขาโคตร ที่มีความสามัคคีปองดองกันครับเพิ่น ซอยกันปลูก
กันว่ายี่สิบสามสิบ
เออสามสิบกว่าคนพะนะ โอ้ยเขาอ่อนซ้อนกับเบิ่งมือเนี่ย ที่พ่อข้าพาเราะ ก็พึ่งเห็นนี่ละเขตตำบลทุ่งสุเมียงมีอยู่แห่งเดียวได้อท่านผู้ชมเด้อ ถ้าเตียอยากกินฝักครับอยากกินฝักอยากได้ในไปไปทำพันธุ์ มาหาหมู่เพิ่นหมู่เพิ่นก็สิแนะนำบอกว่าให้ไปซื้ออยู่หันอยู่นี่หรือว่าสิมาซื้อต่อน้ำเพิ่น ราคาส่งคือเก่าแหละครับผมอยู่นี่ก็ได้ ผู้ใดอยากปลูกอีพ่อค้าพาเรามาซื้อน้ำเพิ่นไปสองขีดครับ <laughs> พอดีซื้อไปแล้วบ่ฮู้วิธีปลูกครับ ก็เลยมาเบิ่งวิธีปลูกปะไป ไปยางเบิ่งครับผมผมจะพาไปไปไปเยี่ยมนี่เพิ่นจะทำเป็นร่องน้ำครับสูบน้ำมาน้ำนี่ แล้วเพิ่นจะบ่ให้น้ำเข้าไปขังในลำต้นนั่นเบิ่งเบิ่งได้ผมสิถ่ายกับเบิ่ง นั่นมองเพิ่นปลูกไว้ครับเพิ่นทำเป็นแปลงขวงครับ นี่ สงสัยสิแม่นแต่ละเจ้าครับผม เบิ่งต้นมันดูบัดทีนี้เบิ่งต้นดูบ่ครับท่านผู้ชม เอ๊ะงามคักงามแน่ครับผม เบิ่งแน่ บ่แม่นน้อยๆเด้ครับผมเอาขึ้นไปเบิ่งคักๆครับผม พุ่น เห็นบ่ หลายเจ้าครับ หลายคนสามัคคีปองดองกันพากันปลูกข้าวโพดครับท่านผู้ชม อาชีพเสริมพะนะ เพราะว่าหลังจากการที่เพิ่น เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเกี่ยวข้าวเกี่ยวปลาแล้วนาแล้งมันบ่มีงานครับภาคอีสานนี่โดยมากสิบ่ใครมีงาน เพิ่นก็พากันมารวม แรงรวมใจกันครับผม มาปลูกข้าวโพดเดี๋ยวนี้สามสิบกว่าเจ้าพะนะ พวกนี้แต่ละเจ้าก็คงจะบ่ธรรมดาแล้วครับ เป็นเศรษฐกิจได้เลยเนาะครับเนาะเบิ่งนะท่านผู้ชมโอ้ยกำลังออกฝักเอาเดี๋ยวผมจะพามาเบิ่งแปลงนี้เขาสงสัยปลูกก้อนหมูครับผมนี่ ที่ปลูกก้อนหมูพอมันออกฝักหรอครับกำลังออกฝัก กำลังออกขน <laughs> ขนกำลังออกครับนี่นี่ขน เขาเอิ้นขนเนาะภาษา เขาเอิ้นขน คันเอิ้นแบบนึงเขาเอิ้นหมอยเขาโคตร <laughs> อันนี้อย่าว่าอย่าว่าเว้าหยาบเนาะครับเนาะ ตามปกติมันก็เอิ้นหมอยเขาโคตรแหละครับ เออนั่นผู้เพิ่นปลูก นี่ ผู้เพิ่นปลูกประจำ
ผู้เพิ่นอันลื้อไปก่อนแล้วก็มีเพิ่นตัดไปก่อนแล้วครับ
เต้ อันอันนี้ได้จักเดือนเหรอ
อันนี้
อ้าว
ได้ เดือน บ่ทันพ่อเดือนพ่อ สิบมื้อดอก
นี่ครับ ขนาดข้าวโพด ประมาณคันแม่นเพียๆกับประมาณจักยี่สิบแปดยี่สิบเก้ามื้อเนาะครับเนาะ เบิ่งดูท่านผู้ชม กำลังออกฝักครับ นี่เพิ่นสูบน้ำมาตามร่องนี่ครับผมไปพุ่น เพิ่นสิบ่ให้มันเข้าไปขังในแปลงข้าวโพดครับ เพิ่นสิค่อยมันซึมเข้าแล้วเพิ่นก็สิปล่อยออกไป คือเอาเอาเอาแค่ความซุ่มมันเถอะ เบิ่งเนี่ยท่านผู้ชมเอ้ยเบิ่งครับผม จะมันงามคักงามแน่ ใส่ปุ๋ย ที่เฮาใส่เข่านี่แหละครับปุ๋ยที่เฮาใส่เข่าเนี่ยเอาใส่เลย เบิ่งเบิ่งสุดหัวสุดหางท่านผู้ชม เบิดแปลงข้าวโพดครับ เดี๋ยวจะพามาเยี่ยมชมทางด้านนี้เนาะครับเนาะ เบิ่งท่านผู้ชมเอ้ย นี่ร่องน้ำที่เพิ่นสูบเข้ามาในแปลงเพิ่นก็เพิ่นหดเด้ เห็นนางหนึ่งเพิ่นหดอยู่พูน เพิ่นก็คงจะมาซอยซอยแม่ซอยพ่อเนาะครับเนาะเพราะว่าเพิ่นเป็นนักเรียน ก็ก็รู้สึกว่าเป็นนักเรียนที่เข้าใจ การทำงานนำพ่อแม่เนาะครับเนาะบ่ปล่อยให้เวลาว่างเพราะถ้าเลิกเรียนปั๊บเพิ่นก็จะมา ถือกระบวยนะครับ กระบวยเนี่ยก็แปะกองธรรมดาแหละครับแต่ว่าเพิ่นใส่ด้ามเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งไกลๆเนาะครับเนาะ พาไปเบิ่งไกลๆว่าเพิ่นเอากองหยังเฮ็ดกระบวยนะครับเนาะ ภาษาอีสานเอิ้นกระบวยเนาะ กระบวยตักน้ำนี่ครับ เพิ่นก็สูบมาน้ำร่องที่เราเนี่ยเพิ่นก็ตันไว้ครับนี่ สงสัยสิเอาเครื่องเครื่องเดียวกันละบัดที่นี่ก็สิออกค่าน้ำมัน สูบ นะครับเนาะออกเฉลี่ยกันออกค่าน้ำมัน เบิ่งให้ท่านผู้ชมเบิด ไปเบิ่งอีหลาเฮา ไป เอาอีหยังเฮ็ดกระบวยแล้วนาง
อัน ครูถังสีแหมจ้ะ
คู่ถังสีโอเอาเอามาเบิ่งให้ตาเบิ่งอะลูก อันลูกหลานนะครับเนาะอีพ่อข้าพระก็หกสิบกว่าแล้วครับก็เลยเรียกลูกหลาน ให้เรียกตานะครับเนาะเออขันคนรุ่นเฮาเข้าเดียวกันกับคงจะเรียกลุง นี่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 ท่านผู้ชม นี่ล่ะนี่เป็นคนโรงเรียนโรงเรียนใดลูก
โรงเรียนสุวรรณภูมิวิทยาลัย
โรงเรียนสุวรรณภูมิวิทยาพะนะ พอจะเลิกเรียนปรับ ก็ใส่สุดนักเรียนมาซอยพอซอยแม่ ตักน้ำใส่ร่องข้าวโพดครับ ก็ถือว่า เข้าใจดีนะครับเพราะเป็นนักเรียนที่เข้าใจ ของการทำงานน้ำพ่อน้ำแม่ดีเอา สู่ไปดูลูกเด้อ
ค่ะ
อ่าดีแล้วลูกดีแล้วเป็นเด็กดีของพ่อแม่นี่ จักซอยพ่อซอยแม่บ่ได้อยู่ซื่อๆครับ อย่างหน่อยก็ต้องหดข้าวโพดล้างถ้วยล้างซ้ำซักเสียซักผ้าเนาะครับแล้วคู่มือนี่บ่กระเด็นซักเสียท่านผู้ชม เพิ่นมีอันเครื่องซักผ้าครับ ก็เลยเป็นการสะดวกสบาย มื้อนี้พาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมแปลงข้าวโพดครับนี่ เพิ่นบ่ได้เอาน้ำไปขังในแปลงเขาครับเพิ่นตักตักใส่เอาให้มันซุ่มเนาะครับเนาะ อันผู้ใดเป็นพ่อค้าแม่ขายเนาะครับเนาะ อยากจะได้ข้าวโพดนะครับเนาะ เพิ่นก็ขายราคาส่งแหละครับพอขายอยู่สวน เพิ่นก็บ่คงจะบ่ไปขายปลีกท่านแม่ค้าแม่ขายก็จังค่อยมา ติดต่อเอาไปขายนะครับเนาะ โอ้ยงามท่านผู้ชมนี่คือหัวหน้าสวนพะนะ <laughs> ผู้ดูแลสงสัยสิเปลี่ยนกันเป็นกะท่านผู้ชม
บ่ดอกครับมาเป็นของ
เออเปลี่ยนกันเป็นกะ
แปลงของไผของมัน
เออของไผของมันเพิ่นก็มาดูแลของเพิ่นเนาะครับเนาะอยู่นี่สามสิบกว่าเจ้าพะนะท่านผู้ชม
เจ้าผู้ละน้อย
เอออีกจักน้อยนี่
ของไทยบ้าน
ข้าวโพดก็สิออกทยอยออกไล่ไล่ไล่กัน แม่ค้า พวกพ่อค้าแม่ค้านะครับเนาะ อยากจะได้ข้าวโพด ไปจำหน่ายจ่ายตัว ในช่วงที่เพิ่นเจ็บเจียวก็จังค่อยมาเบิ่งเนาะครับเนาะนี่ เปิดท่านผู้ชมที่พ่อค้าพาเลาะ อยู่ไกลอยู่เด้แต่ว่าบ่ได้มาเยี่ยมชมน้ำเพิ่นจักเที่ย มื้อนี้โอกาสดีหน้าที่งามจังได๋บ่ได้มาเยี่ยมชมน้ำเพิ่นครับผม เบิ่งดูท่านผู้ชมพุ่น เพิ่นก็ตักตักใส่ครับผมนี่โอ้นี่กระบวยครับกระบวย เพิ่นบ่ได้ให้น้ำหงในแปลงเด้อท่านผู้ชมเด้อ นี่เห็นบ่เพิ่นตักใส่เอาครับผม โอ้มีวิธีปลูกอยู่ครับคันบ่มีมีวิธีปลูกคงสิบ่เป็นจังซี่หรอกครับผมนี่ โอ้อีพ่อค้าพะเราะก็ได้ไปปลูกสงสัยสิได้ไปเฮ็ดคือกันแหละครับผม เออ ได้
เวลามันต้องการน้ำเราต้องเฮ็ดร่องจังซี่
เออเฮ็ดร่องเขาเขาต้องสูบใส่หลายแม่นบ่
แม่น
โอ้นี่ครับนี่โอ้
ต้อง มันต้องการน้ำ ตอนยามมันน้อยอยู่มันเฮาก็เฮ็ดร่องคนละคนละส่วนเฮ็ดร่องคนละอย่าง
ช่วงไหนที่มันต้องการน้ำลึกมากๆตี้โอ
ช่วงนี้แหละซ้ำนี่ต้องการน้ำ
้
นี่ซ้ำนี่
นี่ครับ โอ้นี่นี่นี่ครับ
ไง
หันมาเบิ่งทั้งปีครับนี่นี่ช่วงช่วงนี้กำลังต้องการน้ำครับนี่ โอ
กันช่วงน้อยอ้ยู่มันบ่ต้องการน้ำเอาใส่มันก็
เออนี่นี่ตอนนี้กำลังเจริญเติบโตนะครับเนาะคันภาษาบ้านเฮาก็เอิ้นกำลังสิใหญ่เนาะครับเนาะเออกำลังสิใหญ่กำลังต้องการน้ำก็คงจะ
มันก็สิตายมันก็สิแดง แต่แม่นสาวน้อยก็แม่นเด็กน้อยก็แม่นคนก็สิแม่นสาวสน้อยกินเขา
คือคนนี่แหละครับไป อืม ก็เป็นสาวสำน้อยกำลังกินข้าวหลายครับเพราะว่าให้ ความเจริญเติบโตมันได้ใหญ่เร็วเนาะ โอ้ท่านผู้ชมไปงามครับผู้ใดบ่ท่านได้เบิ่งผู้ใดบ่ท่านได้ชมกันเห็นคลิปอีพ่อค้าพาเลาะ มาเบิ่งมาเบิ่งเด้อบ้านผือโพดพะนะ บ้านผือโพดกับบ้านฝออยู่ใกล้ๆกันตำบลทุ่งศรีเมืองอำเภอทุ่งจังหวัดเลยหมู่ที่สองครับผม
หมู่หมู่เดียวกันนั่นละ
หมู่เดียวกัน ที่พ่อค้าก็มาลงน้ำท่วมอยู่ในหมู่ที่สองนี่แหละ <laughs> เอา มื้อนี้พาท่านผู้ชมเยี่ยมชม แปลงข้าวโพดที่ใหญ่ที่สุดในตำบลทุ่งศรีเมืองพะนะ เอ๊ะท่านผู้ชมพุ่นหมู่เพิ่นออกมาปลูก สามสิบกว่าเจ้าพะนะโอ้ยมีมันนะอดทนผู้เพิ่นตัดต้นแล้วก็มีครับสงสัยเพิ่นสิได้ฝักมันแล้วล่ะเอาเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งทั้งเพิ่นตัดเนาะครับเนาะ นี่ครับ แปลงข้าวโพด กำลังยืนอยู่ในกลางแปลงครับผม นี่ครับ ข้าวโพดสวนเดียวกันแหละครับแต่ว่าตัวนี้เพิ่นปลูกก้อน เพิ่นก็เลยได้ตัด
เจ้าเบิดแล้วล่ะ
ฝักก้อนครับผม พี่น้องป้องไปตำบลบ้านเจ้าของนี่แหละครับผมอีพ่อค้าพระรอยเห็นเพิ่นปลูกมาโดนแล้วบ่เคยมาเยี่ยมชมเพิ่นจักเที่ย มื้อนี้ได้โอกาสดีหน้าที่งามครับเบิ่งเนี่ย เอ๊ะข้าวโพดกับฝักงามคักครับ ภาษาบ้านเฮาก็ขนล้นแล้วครับผม เขาเอิ้นหยังก็ไม้ตัวเนาะ
หมอยล้น
ไม้หมอลนไม้ล้นบ่ได้ไม้ข้าวโพดเด้อท่านผู้ชมอย่าเข้าใจผิดเด้อ
หมอยข้าวโพดเด้บ่หมอยอีหยังเด้
ไม้ข้าวโพดครับผม เออเอาไม้นั่น <laughs> ว่าเห็นว่าไงดอกกันนะไม้นั่นราคาแพงครับข้าวโพดนี่บ่แพงปานใดหรอกครับฝักละสิบบาทยี่สิบบาทก็ได้เห็น
ได้ล่ะ แต่ว่าเงินคือบ่พอว่ามีเดี๋ยวเดี๋ยวยี่สิบบาทเด้
เออ เออเบิ่งเนี่ยท่านผู้ชมเพิ่นกำลังตัดอันนี้เพิ่นปลูกก้อนเนาะครับเนาะ
อืมบ่เป็นหยังดอกเอาก็ได้
เพิ่นปลูกก้อนเนาะเนี่ยเนาะ
ใส่นี่แนวหอยใจที่ใส่บาท
ก็เลย ก็เลยได้กินก้อนนะครับเนาะเอ้ยเบิ่งเนี่ยท่านผู้ชม
เอากูคือเดี๋ยวเนี่ยหอยมานำสู
ดูใกล้ๆเลยครับเบิ่งเนี่ยฝักใหญ่ครับ
เอาอัน เอาปออัน
นี่ฝักบักใหญ่แต่ว่าต้มไปขายนี่เพิ่นต้มไปขายสองฝักยี่สิบบาทครับผม หวานพร้อมครับท่านผู้ชมท่านต้มไปขาย ยี่สิบบาทก็พอกินครับผมว่าอย่างสองฝักยี่สิบบาทว่าว่ามันสุกแล้วไหมครับ เขาบ่ได้ไปดังไฟเหียแตกเหียแตนบ่ได้ไป ใส่เวลาต้มนั่งอยู่ซื่อมันก็ไปส่งซื้อกินครับเอาโอ้ยงามครับปั๊บสิพาไปเยี่ยมชม เอา
ฟักกัน
บุละ
เอาไปเบิดเหลือแต่ฟัก
ปลูกหลายไปไหนก็ข้าวโพด
ข้าวโพดปลูกหลายอยู่
ที่
อู้นลงไปบน
มันหลายเจ้า
สายหูแสงตาพุ่นละ
อันนี้คันหมู่เพิ่นอยากมาติดต่อไปขาย ก็คงจะราคาเป็นพิเศษเนาะ
เออไปขายกัน
เออเพิ่นสิผู้ใดอยากอยากอยากได้ขายเนาะครับเนาะพูดหัวหน้าเพิ่นยืนอยู่ทางนอกพุ่นครับ
กันธรรมดาอยู่
ผ้าหมู่มาปลูกข้าวโพดอันนี้ก็เป็นทางเส้นหนึ่งนะครับอยู่ทางพุ่นก็เส้นหนึ่งตัวนี้เส้นหนึ่งนะครับนี่ธรรมดาหม่องนี้มันเป็นถ้ำครับทามทามเสียวพะนะ
ผู้ใดผู้ใดก็ผู้ใดผู้ที่ ตามทำเล
ทามทำเลเพิ่นจังได้เข้าใจ
สาธารณะ
สาธารณะเพิ่นจังได้เข้าใจมาร่วมกลุ่มร่วมก้อนกันได้ดีครับผม
อันผู้ใหญ่เอียดก็คนท่าเฮ็ด
เออเพิ่นจังได้จังเข้าใจพากันมาป้ลูก
โอ มาไข่องรองปานนี้มึงดูแล้วล่ะสิ
ข้าวโพด นะครับเพราะว่านาแล้งนี่อีสานบ่ค่อยมีงานครับ
เขียนไอ้สีม่วง
อายุส่ำนี้แล้วไปกรุงเทพก็บ่ได้ครับจังซี่ล่ะ เอากอกๆแก๊กๆซ้ำได้เฮ็ดนาครับ
ไปกรุงเทพบ่ได้มาข้ามอยู่ในป่าข้าวโพดนี่ละ
อีกสองเดือนสามเดือนก็ได้หว่านข้าวแล้วเอา
ไป
สู่ไปครับไปโอ้ข้าวโพดเพิ่นก็ได้นั่นพุ่น
ไปไว้
อย่างดีครับผมเอาผู้ใดอยากได้ข้าวโพดไปขายต่อเลยอยากกินสดๆแบบคาบต้นเลยวันต่อแบบบ่เหี่ยวบ่
บ่มีเด้อเดี๋ยวนี้บ่มีเด้อค่ะมันหมดแล้ว
บ่เหี่ยวบ่แวบ
เดือนหน้าเพิ่นได้รอเพิ่นมาเอาเด้อข้าวโพดหมดแล้วค่ะ
นะครับ บัดที่นี่เอาไปต้มกินสดอันเว้าอยู่นี่บ่แม่นว่าให้มาเอามื้ออื่นมื้อฮื้อเด้อ
เป็นอีกแค่เดือนมึงพุ่น
อีกจักเดือนพะนะท่านผู้ชมเอา อันนี้เพิ่นตัดแล้วครับนี่เบิ่งแปลงมันเด้อเดี๋ยวผมจะพาเยี่ยมแปลงมัน
โอ้ย
นี่นี่นี่แปลงที่เพิ่นปลูกครับ นี่เห็นบ่เพิ่นเฮ็ดเป็นร่องนี่ครับขวง ขวงตะวันพะนะ นี่กำลังทยอยตัดแล้วครับหมอยแห้ง <laughs> หมอยแห้งเพิ่นเลยตัดออกครับ อันคันหมอยแห้งนี่แสดงว่ามัน มันพอกินนั่นบ่
แม่นจ้ะ
เออสังเกตหมอยครับคันหมอยแห้งนี่แสดงว่ามันพอกินแล้วมันกำลังหวานกำลังหอมครับผม คัน หมอยหลุดออกเลยมันสิแก่โพดครับผมอันนี้แปลงนี่มันปลูกก้อนหมูครับนี่ ก็คงจะใกล้หมดแล้วครับพี่น้องป้องปลายเพิ่นมาซื้อไปต้มกิน นี่ เบิ่งนะใส่ปุ๋ยเขาเฮาธรรมดาเนี่ยครับปุ๋ยกาหยังก็ได้ว่าถ้าเป็นปุ๋ย
ใส่ปุ๋ยสูตรสิบห้านี่ละ
เออนี่เบิ่งได้ท่านผู้ชม อันนี้ร่องน้ำเนี่ยนี่ร่องน้ำเนี่ยมันสูบมากครับ วันนี้เพิ่นไงตักหดเอา มีพ่อค้าปลาหลอมาซื้อในน้ำเพิ่นไปซั่นเด้ ก็เลยมาสังเกตการเบิ่งว่า อ่าเพิ่นปลูกแบบใดซั่นเด้ เอา นั่นครับแปลงข้าวโพดเห็นบ่งามบ่ บ่แม่นแปลงน้อยๆครับ สามสิบกว่าเจ้าพุ่นนะบ้านมาสั่งเข้าใจพากันเฮ็ดกันทำ นะครับมีแหล่งเดียวที่ตำบลทุ่งศรีเมือง มีหม่องเดียวครับผม มีที่เดียวผู้ใดอยากเบิ่งแปลงข้าวโพดใหญ่แปลงข้าวโพดงาม ก็มาเบิ่งเด้อครับเด้อ อันอันนี้เพิ่นทยอยตัดแล้วครับเนี่ยเพราะว่าหมอยมันแห้งครับ หมอยแห้งเพิ่นว่ามัน มันพอกินพอพอพอแซ่บๆวันต่อไป บ่แก่บ่อ่อนครับพอดีพอดีหวานครับผม นี่เห็นบ่ตัวนี้เพิ่นสังเกตนี่ครับเบิ่งเบิ่งเบิ่งฝักนี่ท่านเพิ่ม นี่ฝักจังซี่ครับเห็นบ่หมอยมันแห้งนี่จังซี่เพิ่นก็หมายไว้ครับ หมายว่ามันพอตัดแล้วพอนะ นี่ มีต้นละฝักฝักละต้นหนึ่งดอกพี่น้องแต่ว่ามันหลายหลายต้นแต่มันก็เลยหลายฝัก สงสัยเพิ่นสิเอาไว้ส่ำนี้มั้งมันสิเป็นจังซี่เองอีพ่อค้าพาเลาะก็บ่ฮู้เนาะ มาเอาในนำเพิ่นไปไว้ปลูกอยู่ท่านผู้ชม นี่ เออนี่จังซี่ครับฝักละต้นต้นละฝักพะนะอันนี้ฝักน้อยมันครับผม มันก็มีน้อยมีใหญ่เนาะผสมกันเอาท่านผู้ชมมื้อนี้พาเยี่ยมชมข้าวโพดส่ำนี้นะครับเด้อเอาสวัสดีครับผมผู้ใดอยากเบิ่งอยากแย่งผู้ใดอยาก อ่ามาเบิ่งมาถ่ายรูป กับ ต้นข้าวโพดงามข้าวโพด สวย จากบ้านผือปดตำบลทุ่งศรีเมืองอำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดหมู่ที่สองครับผม สวัสดีครับผม